จะทำได้ไหม ได้ทั้งหมดญาติโยมปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย ก็สั่งสมหล่อหลอมเป็นคานอุโบสถหลังนี้ เพื่อที่จะตั้งมั่น เป็นสิ่งที่ เป็นถาวรวัตถุ ที่สวยงามเป็นที่ประดิษฐาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วที่ต่อไปญาติโยมจะบวชลูกบวชหลาน นะก็จะเป็นที่กำเนิดก่อเกิดกุลบุตร นะเราจะบวชเช้าบวชบ่ายบวชเย็น บวชกลางคืนบวชตอนไหนก็บวชได้โยม ฉะนั้นสาธุชนญาติโยมท่านทั้งหลายวันนี้ มหากุศลใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แก่ศรัทธาญาติโยมชาวบ้านทุ่งมหาชัย ญาติโยมตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน ในการสร้างทานบารมีในครั้งนี้ ขอด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่เราได้มาสร้างได้มาทำ เรียกว่า เราได้ทางบาลีได้กล่าวไว้ว่าทัทะมาโยปิโยโหติทัทะมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักโยม เราได้ให้ทานได้ถวายทาน ทานอย่างนี้เป็นทานที่สูงโยมสูงกว่า เพราะว่าจิตใจของญาติโยมทุกคนทุกท่าน ได้น้อมมาในทางพระพุทธศาสนา แม้ในทางโลกมันจะมีความ สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาเยอะ มีความทุกข์ยากลำบาก แต่สิ่งที่จะให้ญาติโยมมีความชุ่มเย็น นั่นคือคุณแห่งพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่แหละเป็นของจริงที่ญาติโยมได้สร้างได้ทำพระอาจารย์ต้องขออนุโมทนาบุญกับ โยมแม่ศิลาเมื่อเช้าได้ถวาย ปัจจัยให้กับพระอาจารย์ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้โยมแม่ศิลาจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพร่มใสให้ลูกให้หลานให้มีความชุ่มเย็นตลอดกาลขออนุโมทนา สาธุ แล้วก็มีโรงทานนะโยมเมื่อกี้เห็นแวบๆท่านผู้ใหญ่จุฑาทิพย์เดืองจุ้ย ได้มีโรงทานและลูกศิษย์ของพระอาจารย์แล้วก็ สุรยาฉิมเสือ ยุ้ย ตลอดจะทำได้ไหม ได้ทั้งหมดญาติโยมปัจจัยคนละเล็กคนละน้อย ก็สั่งสมหล่อหลอมเป็นคานอุโบสถหลังนี้ เพื่อที่จะตั้งมั่น เป็นสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุ ที่สวยงามเป็นที่ประดิษฐาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วที่ต่อไปญาติโยมจะบวชลูกบวชหลาน นะก็จะเป็นที่กำเนิดก่อเกิดกุลบุตร นะเราจะบวชเช้าบวชบ่ายบวชเย็น บวชกลางคืนบวชตอนไหนก็บวชได้โยม ฉะนั้นสาธุ